สวัสดีครับ พบกับผมมิสเตอร์ดิสไลท์นะครับ <laughs> พบกับผมมิสเตอร์ดิสอ้าวเฮ้ย อีกคนนึงไปไหนวะ แล้วก็เราอยู่กับ อยู่กับใครวะ ชื่อ
L L
RL ไม่ใช่ละ นี่ฮะ เขาชื่อสัก ดามาสเตอร์นะ
L L
LL พ่องง
L L
เร็วๆสิ
ตัดไม้เถอะ
<laughs> แล้วไม่ได้นำตัวหน่อยเหรอ โอเคอินดี้มากกว่านี้
ผมคือ L L
เขาพูดได้แต่ LOL นะ
L L
นะ
ตัดไม้เถอะตัดไม้เถอะ
เดี๋ยวนะมันเสียงมันดังแบบ ก็ตอนนี้นะ cast เกมทั้งๆที่ไม่มีการ์ดจอนะ มันจะระเบิดเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะ
อะไร
โอเค ตัดไม้ตัดไม้ เราจะเอาสักดามาสเตอร์นะ มาเป็นครูฝึกนะ ไม่ใช่หรอกมาเป็น
เอาละ
<laughs> LOL พ่อ เราจะมาให้เขาแนะนำการเล่นนะ
ครับตอนแรกเราต้อง WAD เพื่อเดินนะฮะ
อย่าเพิ่งเสียงมันดังๆอยู่อะเดี๋ยวแป๊บ เบาเสียง เบาเสียง
WAD เพื่อเดินนะ
นั่นแหละ WAD เดินนะฮะ นี่ครับมันเป็นการเบื้องต้นนะที่จะบอกไม่บอกผมก็ไม่รู้นะฮะ ต้องขอขอบคุณเขาจริงๆนะ โอเค ไปสร้างบ้านสิฮะ ยืนทำพ่อมึงเหรอครับ
ใช่ครับ
<laughs> โอเค ไปครับไปครับ
เล่นเฟซอยู่เมื่อกี้
อ๋อ เล่นเฟซอยู่นะฮะ เป็นคนที่น่ารักมากนะฮะ ให้มาสอนนะ แต่แอบไปเล่นเฟซนะ
เราหาที่กันก่อนนะคลาสสิกครับ
หาที่นะ แล้วก็โกงตูดไม่ใช่นะ เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรอะตรงนั้นอะตรงนั้นมีถ้ำอะไปไหม
เอาละ ไม่รู้ครับไม่รู้ไป
อ๋อ ไม่รู้อีก
นี่เราจะสร้างบ้านกันแบบ อยู่คืนแรกอะเพราะนี่ระดับ hard หรือเปล่าวะ
ระดับ hard ใช่ไหม
โอเคระดับ hard นะผมปรับแล้ว
<laughs> ปรับอะไรต่อหน้าผู้ชมเนี่ย โอเคอะเล่นระดับ hard นะฮะ
แต่ไม่ใช่ hardcore นะอันนี้นี่
ไม่ใช่ hardcore ไหนๆ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คลาสสิกครับนี่ครับตรงนี้ครับขุดภูเขานี่ไหม
โอ้โห ถุดทอง โอเค โกงแม่ง ทุย
เราจะสอนการ craft นะฮะ
โอเค เราจะ
ถือ ถืออันนี้หนึ่งอันละ ถือสิครับ
อะไรนะ
<laughs> ถือได้หนึ่งอันละ
อ๋อ <laughs> ถือ ไม่บอก โอเค
แล้วก็กด E ครับ
กด E เอาไอ้เชี่ย
เอา แล้วก็ลากลากขอบคุณครับ
กดผิด โอเค โอเค เอาใหม่ใหม่
แล้วก็ลากไปที่ช่อง crafting ฮะ
อ๋อ
วางไว้หนึ่งอันครับ
หนึ่งอัน อ่ะ
แล้วก็ดึงออกมาครับ
ดึงออกมาใช่ไหม ดึงไอ้ที่มันเป็นสีเข้มๆหรือสีแบบไอ้ที่
ใช่ อ่อนๆนะที่มันเป็นสี่อันนะฮะ
อ่อนๆ อ๋อ โอเค โอเค
แล้วก็เอาสี่อันนะไปวางให้เต็มสี่ช่องเลยฮะ มันจะได้เป็นกล่องอันหนึ่งเห็นไหมฮะ
เฮ้ย ได้แล้วครับ
อ่า วางฮะ
crafting table
ใช่ครับ วางนี่ฮะ
แล้ว โอเค
คลิกขวาครับคลิกขวาครับมันจะเป็น9ช่องเห็นไหมฮะ
อ่ะ เก้าช่องเหรอ ไหนอะ
คลิกขวาตรงกล่องฮะ
อ๋อ คลิกขวา ไม่บอกให้คลิก โอเค
เออ งั้นเราเอาไว้ก่อน
อ้าว
เราขุดลงไปก่อนนะ
แล้ว โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวจะสอนวิธี
เราไม่เถียง เราไม่เถียง โอเค
เราเอาไม้นี้ครับวางให้เป็นอันนี้เหมือนเดิมฮะเอาไปอันเนี้ย
เป็นอะไรล่ะครับอันเนี้ย
อันเนี้ยเอาอันเนี้ยดูสิครับ
เออ ดูอยู่ครับ
เอา เอาให้เป็นอันเนี้ยครับค้าให้เป็นอันเนี้ย
อ่า
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ฮะ
อ่ะนี่ใช่ไหม
เล่นเฟซแล้วนึงโอเค
<laughs> งั้นกูไปอาบน้ำก็ได้
อะไรฮะ
โอเค
แล้วก็เอาวันนี้สองอันวางเป็นแนวตั้งสองอันนะ
โอเคครับโอเคสองอันใช่ไหม
แล้วปล่อยให้ผมทำไมฮะมันจะได้เป็นแท่งไม้มา
เนี่ยแนวตั้งไงปล่อยสองอันไงแนวตั้ง
ไม่ใช่ครับ
อ้าว <laughs> เล่นมุกนิดหน่อยโอ้โห
มันจะเป็นแท่งไม้อย่างเงี้ย
แทงที่ว่าเอาไว้เสียบตูดนะ
ใช่
อ๋อได้มาสี่อันแล้วไงอ่ะ
แล้วก็ คลิกขวาที่กล่องครับฮะ
คลิกขวาที่กล่องครับอ่ะ
แล้วก็เอาสติ๊กวางไว้สองแท่งตรงกลางครับ
ไอ้ตรงกลางเหรอ
ใช่
โอเคแล้ว
แล้วก็เอา wooden plank อะวางไว้ข้างบนสามอัน
อันเนี้ย water pack โอ๊ก water pack
มีพอไหม
สามอันเป็นอะไรเนี่ย
ใช่แนวตั้งครับ
มัน pickaxe อะ
เราจะได้เป็นแอร์ก็เอามาแล้วเอามาช่วยคนหิน
อ๋อ
นี่คนหินตรงนี้เราจะสร้าง
แล้วขุดทองต้องใช้อะไรเฮ้ยจะมืดแล้ว
ไม่ต้องใช้อะไรครับ
ผมไม่ต้องใช้อะไรอ๋อ
เรามีสูตรเรามีสูตร
เฮ้ยสูตรอะไรไม่ใช่สูตร
อ๋อ
โอเคโอเค
โอเคเราจะวางของคราฟตรงไหนดีฮะ
ทำไมไม่ให้กูค้าไก่นี่แล้ววะมันก็ช้าดิ โอ้
แล้วก็
โอ้ย
นั่น
มืดแล้ววะมืดแล้ววะ ครับครับครับประตูครับประตูแล้ว
ช่างมันอะ ประตูเหรอ
ประตูประตู เดี๋ยวทำ ซอมบี้อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นซอมบี้เลย
แล้วผมพัก มันยังไม่มามันยังไม่มืดพอ
ยังไม่มืดพอใช่ไหม ถ้ามืดพอมืดพอมันจะโอเคแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ่ะ เสร็จแล้วฮะ
ไอ้เนี่ย
เราทำฟาร์มกัน
เฮ้ยประตูเฮ้ย ไม่ทำไอ้นั่นเหรอไอ้เอ้ยฟาร์มทำไปเหรอไม่นอนกันก่อนเหรอ
เดี๋ยวทำเลยทำเลย
โอเค ไฟไม่ทำเหรอไฟอ่ะ
อ่ะผมให้ฮะ
มืด เยส กูก็มีครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูหน้าบ้านให้นะเป็นอะไร
ขอไม้หน่อยฮะ
ไม้ไม้ไม้เอ้าวัว ว่าไงครับนะจะเล่นเหมือนลุงพีแล้วคุยกับวัว ลุงพีคุยกับไก่แล้วคุยกับวัว
ใช่ขอไม้ครับไม้ที่เป็นแบบ
อ่ะเอาไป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 
ดำๆไม่ใช่อันเนี้ย
ไม่ใช่เหรอ
เอาอีกแบบหนึ่งอะอีกแบบหนึ่งอะเอามาเลยครับผมจะทำถ่านละ
มันไม่มีแล้วมีอย่างนั้นแหละเอ้ยแล้วใครมันตีเนี่ย
งั้นรีบไปตัดเถอะครับ
ไปไหนไปไหนเดี๋ยวเพิ่มแสงกันมองไม่เห็น
เช่นกันฮะ
<laughs> เพิ่มแม่งเป็นร้อยเลยเอ้ยนี่แหละ ถ้าเจอผีทำยังไงเนี่ยฮะซอมบี้โอ้โห
มันหนีสิ
มืด มืดหนีนะมืดอย่างไวอะ
เรา เราคราฟดาบคราฟดาบที่ไหนคราฟดาบรอไหม
ครับดาบเนี่ย
มาเดี๋ยวผมคราฟดาบให้ ให้คราฟให้ไหม
เออครับไปงั้นไม่เป็นไรอะ ไปศึกษานิดหน่อยละ
อ่า นี่อ่ะเลยซ่าๆแล้วฮะ
ซาซาสุด
อ่ะมาครับผมเลย
ๆไปไหนไปไหน
เราจะฆ่าวัวเอาอาหาร
โอเค
อิ๊ช
ฮึบ
ได้เนื้อ
<laughs> กูได้หนังมาแทะไม่ใช่
ขอหนังหน่อยขอหนังหน่อยขอหนังกัน ขอหนังหน่อยครับ
อยู่โน่นอยู่โน่นเดี๋ยวฆ่าไก่ก่อนฆ่าไก่เอาเนื้อวัวก่อน
เดี๋ยวผมตัดไม้ละกันผมเอาคาบขวานมา
เอ้ย
เอาไม้งั้นแหละไม้ตรงป่า
แกะนี่ฆ่าเลยไหมหรือไม่ต้องฆ่าที
ฆ่าเลยก็ได้ไม่ได้ฆ่าเลยฆ่าแก่ จะทำเตียง
มีการเล่นมุกตบมุกเองด้วย
เอ้ยอันนี้ต้นไม้ใหญ่ๆนี่หว่าเผื่อไปตัดต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้อยู่นี่ไปไหนหรอเฮ้ยตรงนี้มีนี่ตรงนี้มีนั่นมีไอ้ถ่านมาโล
นั่นนี่ไง ไหนไหนไหน
นี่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 อยู่นี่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 
ไหนวะ
ไปไหน <laughs> นี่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 ตรงนี้มีถ่าน ขุดเลยขุดเลย
แล้วตรงไหนมีถั่ว
อ๋อตรงนู้นมีถั่วตามมาตามมา <laughs> ถั่วดำเลยนะ เดี๋ยวตั
Fuck
ดไม้แป๊บตัดไม้แป๊บ เราจะ
ไปตัดไม้แล้ว
ไหนอะไม่เห็นมีซอมบี้เลยอะเราอยากมาเจอซอมบี้อะ
ทำไมอ่ะเรา difficulty 3อะนะ
ครับ นี่ก็ปรับอยู่แล้วแหละโอเค เออหือ สักวันหนึ่งอัดไมค์ครับไปเราคงจะได้เล่นกับลุงพี <laughs> นั่นก็คือความฝันเล็กๆของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
ที่เป็นไปไม่ได้นะฮะ
พูดซะโอ้โหกูไม่อยากเล่นเลย
<laughs>
เอาใหม่ใหม่มันเป็นความฝันเล็กๆของผู้ชายเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งกินข้าวเหนียวนึ่ง
ที่
และก็ตึงดึงดึง <laughs> ไม่หาครับโอเคฮะกลับบ้านฮะ
ไม่หาครับ เอ้ยเอ้ย
อะไรอะไรอะไร
อุ้ย skeleton
โอ้โหพูดถึง skeleton นี่ เอาครับเข้าบ้านฮะกูไม่สนใจแล้ว
มันยิงแม่นมาก
เฮ้ยเลือดจะหมดละโอ้โหซอมบี้มาแล้วแม่งมากับเอเลยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เหมือนกันเหมือนกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายตะ
อย่ามายุ่งกับกูเด้ออย่ามายุ่งกับกูออกไป ออกไป โอ้ยเฮียพอดีเลยอยากเปิดนี่ ปิดประตู
เฮ้ยมันทุบประตูได้
ดูประตูได้เหรอ
มันทุบประตูได้พังเลย
โอเค เอาเนื้อเนื้อเนื้อเดี๋ยววางไว้ใต้นี้แล้วกัน เผาเนื้อนะ
เผาเลยเผาเลย
เผาเหรอไม่ได้เผาเนื้อเหรอ
ใช่ใช่ไม่ได้เผาเนื้อเผาเลย เฮ้ยงั้นเราอันนี้ก่อน
นี่ นี่กลัวอะไรเผาเนี่ย เนื้อซอมบี้เฮ้ยทุบทำไมอ๋อโอเคโอเค
นี่เราไปบล็อกกันนี้อยู่
บล็อกใช่ไหม บล็อกที่แปลว่ากล่องใช่ไหม
ตีจากข้างนอก ใช่ครับถูกต้องแล้วครับ ไม่แก้ด้วยอันสิ
เอาตบมือแปะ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 
ฮ่าฮ่าไปรุ่นแหนม
นี่นี่เอาแปะดุดแหนมแปะดุดจิ๋มสิ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
วางกล่องวางกล่องโอเค
โอ้ยซอมบี้ควาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตบซอมบี้ตบซอมบี้
เฮ้ยไม่กินอ๋อโอเคตายไป
โอเคซอมบี้ตายแล้วออกออกออก
ซอมบี้ตายโอเคบุกทัวร์แล้ว
เฮ้ยเอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
นี่เอาอาหารไหม
เอาใส่ในเนี้ยในครับเอามาอันหนึ่งเอ้ยไม่เออเอามาอัน
นี่อยู่ข้างหลัง
มันจะขยายอาณาเขตนะ เออ
ได้ไหมได้ไหม
เออซอมบี้
โอ้โห สู้ซอมบี้อย่างมัน
อุ๊ยเวรแล้วอะ
อ้าวตายอีกแล้ว ตายแล้วค่ะ
อะไรวะโอ้โหอะไรวะคลาสสิกเอ้ย
อ้าวชิบหายแล้วกูอีกละ
เออ
มีการ teleport ด้วยโอ้โหสุดยอดเป็นเกมที่สมจริงมาก
ใช่ อืม อืมอุ้ยอุ้ยซอมบี้มาไง
อ้าวเอ้าทำไมไฟดับ ทำไมไฟดับ
อุ้ยดาบพังแล้วคลาสสิกครับ
ครับ
อ้าว อ่ะ ดาบพังแล้ว
ครับสิครับ
คลัช
คลัชจ้ะ
อือโอเค
โอเค
ออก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 เก็บเก็บซอมบี้
เดี๋ยวของเก็บไว้นี้แล้วกันของ
โอเคโอเค คืนแรกฮะ
คืนแรกคืนแรกก็อย่างนี้แหละ <laughs> ถอดผ้าเราไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
เดี๋ยวไปทำฟาร์มเดี๋ยวไปต้องไปทำฟาร์มไม่งั้นไม่มีอะไรกิน
อ้าวเอาไม้ไปไม้ไปไม้ไป เผื่อต้องการใช้นะจ๊ะ
ไม่เป็นไร
เห็นไหมจ๊ะ
ไปทุบหญ้าหน่อยครับทุบหญ้า
ทุบหญ้าเหรอแล้วตาเอ้ยแล้วปู่ไม่ด่าเหรอ
อุ้ยอย่าขวาง Shut the fuck up now bitch
แล้วรีบจะปิดทำโอ้
เฮ้ยเดี๋ยว creeper
อะไร creeper
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
creeper creeper
ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวขอคาบโพกัน
อ๋อ โอเคโอเค
เพราะมันต้อง
คิปเปอร์คิปเปอร์ฮอลเราสไวเวอร์
ไม่มีหินแล้วเหรอ
หินเหรอ
อ๋อมีอันนึงมีอันนึงพอดีเป๊ะ
สวัสดีเป๊ะด้วย เดี๋ยวอยากได้ หินมากมายอ่ะ
ขุดเลยครับ เนี่ยตามห้องเนี่ยมันจะได้เป็นห้องบ้านเราใหญ่ๆอุดด้วยอุดด้วยอุดด้วย
โอเคโอเค ใช้แรงงานอีกละ
ไม่ได้ใช้
แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจดีกว่า
โอเคเราอยากได้
อะไรวะ
อันนี้ใครจะลงคลิปนี้ก่อนนะ
โอ้ แล้วแต่เลยฮะใครทำเสร็จก่อนก็ลงเลย
ผมแน่นอน
ก็ว่าอยู่นะฮะ Survival
คลาสสิกไปทุบดิไอ้น่ะเออเมล็ดอะ
เดี๋ยวสิครับกำลังจะขอจะเอาของคราฟอยู่เนี่ยใจเย็นฮะ
ทุบหญ้า เฮ้ยสลามเกิด
ฉลาม
สลามสลามเออ
ฉลาม
ขอสลามบอลโอเค
ฉลามเหรอ
ใช่ฉลามเกิดครับ
ฉลามจริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper เดี๋ยวเอาลงน้ำ
ตามหาพ่อมึงเลยมึงตามมาทำไมตามมาทำไม
เอาลงน้ำเอาลงน้ำ เอาลงน้ำเอาลงน้ำโอเค
ควายครับโง่ไป เราทำลาย
เฮ้ยอย่าดิคลาสสิกอย่า
โอ้ยโทษโทษ
อุ้ย <laughs> จะขุดดิน
อ๋อโอเคโอเคไม่ว่ากันนะ
เอาสวย
สวย
ๆนี่มันต้องมีทาน้ำไหลด้วย
ๆเอ้ยแล้วก็มีแบบที่คุมอะไรอย่างงี้ด้วยเออเดี๋ยวทำให้ก็ได้วะแม่ง
<laughs> เราทำเลยคลาสสิก
ใจเย็นนะ
ตุบตุบตุบ
ชื่อช่องรายการผมก็ชื่อมิสเตอร์ดิสไลท์นะแต่เล่นคลาสสิกนะ ไม่รู้เขาตกข่าวหรืออะไรนะ
มันชินมันชินมันชินคลาสสิกไปแล้ว
อ๋อชินชินอ๋อ
เอ๊ะทำไมมันมืดจังวะ
เฮ้ยทำไมมันแหลกจังวะ
ก็ปรับไปแล้วนะ
ปรับแล้วนี่หว่า
เอ้ยทำไมอันนี้มันออกตัวละ
วิดีโอเซต
เฮเบส
ตีน
เออ
เฮ้ย power save เออ นี่แหละ
โบสพายจีวิว ไม่ใช่
อะไร อะไร อะไรครับ อะไร
LL ครับ
มินิ มินิมอน โอเค
มินิมอล
มินิมอลฮอลเรา
มินิมอลมินิมอล เซอร์ไววัล
<laughs> เออนี่แหละ
เดี๋ยวผมมาแล้วผมทำอะไรดี
ทำอะไรฮะ
เอาให้แบบไม่เวลาออกไม่ต้องทุบไง
อ๋อ ดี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 
เอาแบบเป็นประตูอะแต่ประตูที่ซอมบี้ทุบไม่ได้
ตัวเหล็กใช่ไหม
ไม่ใช่ประตูมาแท็บดอเนี่ย อุ้ยผิดฝั่ง
บล็อกนี้ซอมบี้ทุบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อโอเค
นี่ แค่นี้เราก็ปลอดภัยจากซอมบี้แล้วฮะ
ไหนฮะ
คลิกขวาเปิดเอา
ไอ้ ไอ้
อีกอันนึงก็ไว้ตรงกล่องคราฟนะฮะเพื่ออะไรไม่รู้
เป็นไง เป็นไง
ระวังสเกลเราไม่ได้ป้องกันสเกลไว้ฮะ
โอเคฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮีย
สเกล เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ย กลัวครับ เราเป็นโรคหัวใจอ่อนนะไอ้นั่นแหละ เดี๋ยวจะทำทางต่อไปนะ ซอมบี้จะได้มาไม่ได้นะครับ
ได้หมดอะ
ได้หมดใช่ไหม
โอเค ทำฟองไก่ไหม
ได้หมด ได้หมดก็ไปซื้อ
เออ
ไม่หา
โคตรชัดเจน
ไม่หา
โคตรชัดเจนอะเออ
เออ แบบ โคตรสนใจเลยเออ
เกือบเออ
โคตรสนใจเลย
เออ
นี่ นี่ โอเค
อะไร
ประมาณ
ไม่ยอมคืนตังค์เขาว่านี่นี่นี่นะ
นี่ใช่ไหม ก็มันไม่มีตังค์จะไม่ใช่อะคนละนี่ละ
เอ้ยผมต้องการที่มันมีหญ้าเยอะมันจะได้ดอกเมล็ด
มาเลสมาเลสมาเล่มาเล่
มีไหมคลาสสิกมีไหม คลาสสิกมีไหม
มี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 ใช่ไหม
ไม่มีไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
คลาสสิกซ่าซ่า
007ด้วยสิ
เออ
เออนะ มันก็ขำไม่ได้นะ
ใช
ไอ้มุก่ที่ว่าน่าจะขำไม่ขำไอ้มุกที่ว่าเล่นเล่นน่ะขำเออบ้า บ้าไปแล้วไอ้ชาย
LL
อ่ะเฮ้ยมีถั่วไหมไอ้ชาย มึงมีถั่วไหมเอ้ยเอ้ย
ชัดเจนไหมฮะ
ถั่วพ่อมึงโอเค ตอนนี้ตอนแรกผมเป็นพี่นะแต่ตอนนี้รู้สึกจะไม่ใช่พี่มันแล้วนะ
มันเป็นมุกมันเป็นมุกเฉยๆเอาฮาเอาฮา
อ๋ออ๋อเป็นมุกอ๋อโอเคแต่ยังนับถืออยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่เออไม่ใช่
เอา เคลียร์เลิกเลิก
เล่นอะไร
นี่ต้องอัดแล้วก็ปลดออกปลดออกไม่รู้เสียงจะมีแบบเนี้ยถ้าเฟลก็แบบจะบอกว่าชักว่าวกันเลย
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นโอเค
ไม่เบอร์คำ
อยากได้ไฟมากเลยเนี่ย ไปหามาให้หน่อยสิ
ไม่ให้อ่ะ กำลังหาลงอุ้ย
อะไรอะไรเจออะไร
นุ้งซอม
เฮ้ย เจอทางออกเอ้ยตรงนี้มีทางแรกเว้ย โอเคเดี๋ยวปิดทางนี้นะซอมบี้จะได้เข้าไม่ได้
อะไรคลาสสิก เจอเหล็กแล้วคลาสสิกเจอเหล็กแล้ว
โอเคโอเคนี่เดี๋ยวปิดทางออกไว้นะมันจะมีทางเข้าอยู่อะ
เหล็ก อ่า
โอเคโอเค
อุ้ย skeleton มาว่ะ
skeleton นี่อยากได้ไฟตั้งนานแล้วมึงก็ไม่ให้กูสักทีโอ้
อุ้ย กำลังหาอยู
อ๋อค่รับครับ เข้าใจตรงกันนะครับ
ปลอดภัยแล้ว เอาดินกลบตัวเองทั้งหมดแล้วก็กด
โคตรขี้ขลาดเลยอ่ะ
อุ้ย มันโหดไง
อ๋อถ้ามันไม่โหดนี่คือบวกแล้วใช่ไหม
ใช่อยากลองเล่นกับลุงพีบ้างไง
อ๋อไม่ลองใช้มือล่ะ
อยากรู้ว่า มือก็บ้าแล้วได้เสียง skeleton มันอยู่ไหน
ได้ยินเสียงก็หลอนแล้วเหรอมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือ
ไม่อยากรู้ว่ามันอยู่ไหนไง
มันอยู่ไหนเหรอ
มันอยู่ในดิน
อ๋อมันเป็นขอนำดินใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว กูแป๊กตลอด
คลาสสิกไป TGS ไหมฮะคลาสสิกไป TGS ไหมครับ
TTN พ่องง
TGS
อะไรวะ งง
งานครับ
เฮ้ยนี่คือทางขุดเหมืองอะ ทางขุดเหมืองอะนะจ๊ะ
พุทธทอง
ขุดทองคุ โอเคน่ารักมากทางขุดทองน่ารักเอ้ยทางขุดเหมืองน่ารักมาก
มันเหมือนเลยกับผมแน่เลย
ใช่ใช่ไอเหมืองที่ว่าเจอครั้งแรกนั่นแหละ นี่มาทะลุ
ฮะ ฮารุฮารุคอส
ไม่ใช่ เงียบ โอเค ขุด MLM อีกแล้วเอ้ย LML อีกแล้ว
MLM ชัดเจน
LM แดงแล้วไม่ใช่
อุ้ยเจอ
เจออะไรเจออะไร เจออะไร
ลงแล้วเจอหลุม
หลุมใช่ไหม
เอ้ยชุบ
โอเค
โอ้ยเป็นน้ำเดี๋ยวค่อยลงแล้วกัน
เป็นน้ำด้วย เป็นน้ำที่ฮอลเรอร์มาก
เดี๋ยวค่อยลงชาติหน้า ค่อยลงชาติหน้า
เอ้ย สวยสวย
ขอบคุณที่ชมครับ
นั่นแหละ ไม่ใช่เมืองค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค
ขาไฟเลยว่ะ
นี่แหละน้อง
ไฟนี่เป็นเม็ดดำๆนะ
โอ้อะไรวะนั่นมันไฟ
อ๋อ
เออแล้วเมื่อกี้พูดถึงอะไร
ก็ไฟที่มันเป็นเม็ดดำๆไง
โอเคเมื่อไหร่จะได้ไฟเนี่ยโอ้
ปีหน้าครับผมได้มา10 อัน อยากได้ไหมล่ะเฮ้ยเขียข้างเขา
อยาก ค้างคาว
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ค้างคาวขอความช่วยเหลือสิ
ข้างเขามีถั่วไหม
ต้องบอกว่าแบ็คแมนไม่ใช่แบทแมนเลย
ข้างเขาบอก อ๋อ
เออ
ข้างเขา ข้างเขามีถั่วไหม
ถั่วพ่อง ไม่ต้องงงนะทำไมเราพูดถึงแบบเบอร์เบอร์นะตอนนี้ก็ประมาณตี 3
ที่หน้าได้ข่าวเที่ยงคืน50
อ๋อเที่ยงคืน50อ๋อโอเคผมดูผิดนะรายการว่าผมไม่ค่อยตรงไง
โอ้โหไม่ตรงเยอะนะ จากเที่ยงคืนเป็นตี
ดูกันแบบ
3เนี่ย
ตีสามตีสาม
เราจะไปหาดีไลท์รวดเร็วที่สุดนะฮะนี่ครับ
โอ้โห
เอาไป
โอ้โหสุดยอด
ใครสุดยอด
นี่ไปดูทางขุดเหมืองเราอุตส่าห์ทำนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอันนึงเดี๋ยวไป
นี่คือทางขึ้นข้างบนแล้วกันโอเค
อุ้ย คลาสสิกคุณแล้วเนี่ย
ทางขึ้นชั้น2ไว้เนี่ย
โอ้โหมีนี่ด้วย
อะไร
เขาเรียกว่า บังเกอร์
บังเกอร์สไววอล <laughs> ไม่จบ เอ้ยไอ้นี่ด้วยขุดไอ้นี่หน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไรครับ
ขุด pickaxe หน่อย
ขุด pickaxe ยังไงวะ
pickaxe
ถือแอปเปิลทองขอบคุณเฮ้ยเฮ้ยฆ่าแกะทำเตียง
เออทำเตียงทำเตียงไม่ตัดเหรอ
เออว่ะเราก็มีเหล็กนี่ว่ะ
อ๋อเฮ้ยทำ
อันหนึ่ง
pickaxe ให้หน่อยแล้วทำเป็นเหล็กก็ดีจะขุด ผมเป็นคนชอบขุดเย่
ขุดเลยทำเลยทำเลยเลย
มา โอเคนี่คือชั้น2บ้านนะ
มีโหมีชั้นสองด้วยนะฮะ
ชั้น2ฮะเอ้ยเจอเรียบร้อยฮะเจอฮะ เจอทองไม่ใช่ เยโดไม่ต้องขอแล้วได้แล้ว
เออ
เอา pickaxe มาทีเจ็บเจ็บ pickaxe
เอาไปไป
เอาแบบเป็นเหล็กสิเฟ้ย
ยังไม่ได้ทำมันไม่มี
เนี่ยเดี๋ยวก็หมดแล้วไป craft มาใหม่เลย
กำลังเผาอยู่
จะ เดี๋ยวครับ
ก็เอาที่ขุดอันนี้ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวที่ขุดเหล็กเอาไว้ขุดพวก diamond อะไรอย่างเงี้ยไปเจอไง
อ๋องั้นก็ไป craft มาหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะจ้ะ
ที่สำคัญสุดของผมคือดาบ
ดาบเหรอ
ใช่นี่ นี่ผมมีของแรมาให้
ไหนไหนของแร
อ่ะเอาไป
ของแรที่ของไว้ดูใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
โอ้ย
มันแรตรงไหน
กี่ชั่วโมงกันเนี่ย ไม่ถึง
10 ปี10 ปี
10 ปีใช่ไหมโอเคยังเขายังชั่ว
ฟาร์มโตมั้งไหมเนี่ยมีอันเดียว
ฟาร์ม
กระดูกไหมครับคลาสสิกกระดูกไหม
กระดูก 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 กระดูก
เป็นไรอ่ะ
ไม่มีอะไรฮะ
เอาแมว
เราต้องทำหลังคาก่อนปลูกไว้บนหลังคาด้วยหญ้า
ทำไม ยากคนละเกต
หญ้าคนละเกต อะไรวะโอ้
คนละเกตเนี่ยยาสีฟัน นั่นคอเกต
นั่นมันคอเกตไอ
นั่นไง โฆษณาเขาแล้ว
โอเคพูดดังๆกันสิ ไม่ค่อยได้เข้าไมค์เลยไม่ค่อยได้เข้าลำโพงเลย
มีถั่วไหม
ถั่วพอง
ทำไรอะครับสิ
จะทำเป็นแบบที่ว่ากันซอมบี้ไงมันจะได้ไม่ต้องเข้ามาเหยียบย่ำ
มันต้องให้มันเข้ามาถูกแล้วคลาสสิก
ไม่เอาไม่เอาทำไมทำอ่ะ ไม่ได้ทำอ่ะ
คลาสสิกซ่าซ่า
เฮ้ยขนลุกไอ้สัสเนี่ย ซาคุ
นี่ดูผมมีอะไรใส่
อะไรฮะ ถ้ามึงมาเป็นเกาะทองอย่างเงี้ยกูจะฆ่ามึงอยู่เนี่ย ไปเอาไปจากไหน
อ้าวก็เผาเนี่ย
แน่ใจนะว่าขุดมานะ แล้วไป
ก็ขุดมาไง
อย่าให้รู้นะว่าไปทำอะไรมา เลิกเลยนะ
จะเสร็จไหมคนดีพอ
คนดี
เอ้ย ไม่ใช่ดูในจอได้เลย
ในจอ <laughs> ในจอ
คลาสสิกคลาสสิกเกย์
เกมห้อง
<laughs>
โอ้ย ปิดสิครับ เออ ปิดสิครับ ปิดสิครับ โอเค มาค่อยล่มเงาขึ้นมาหน่อย อุ้ย ฮัลโหล
ห้าอะไรเดี๋ยว ไม่ผมมันก็ชอบคุยบ่อยๆมันไม่มีอะไรจะพูดไง
ทำไมอ่ะ ก็พูดมาสิไม่มีอะไรก็พูดสิ
ก็เลยเงียบ ก็ไม่มีอะไรพูดก็เลยเงียบๆแล้วกันนะ มีอะไรแล้วค่อยพูด
พูดสิเนี่ยพูดเลย เดี๋ยวคนดูเบื่อ
มันไม่เบื่อหรอกนะคนดูก็ว่า
<laughs> มันไม่เบื่อ พูดกับคนดู
หมายถึงกับคลาสสิกไม่เบื่อหรอก
อ๋อเขาเสียไม่เบื่อหรอก
เออไม่เรียกคนดูมันได้ไงเล่า
เออเห็นไหมเออ เนี่ยกูต้องพูดครับ
เออ
เอ้า
ครับ
ทำไมเมื่อกี้มัน
สิ่งที่คนดูครับ
เมื่อกี้มันจะมืดทำไมไม่มืดเนี่ย โอเค
เอ้ยผมได้กางเกงมาใส่แล้วเว้ย
เกมกันแล้ว
เอ้ยเอาหมวกใส่ดีกว่าเอ้ยเอาให้คลาสสิกดีกว่า
เยดโด
คลาสสิกไม่มีใส่เลยอ่ะคลาสสิกครับ
จนนะ เดี๋ยว
เอารองเท้าไปใส่ครับ
แป๊บเดียว ไหน
นี่ครับคลาสสิกครับนี่ครับเอาไปใส่ครับอ้าว
อย่าตีสิฮะ จะตายห่าอยู่ไหนอ๋อโอเค
ตกไปข้างล่างตกไปข้างล่าง ตกไปข้างล่างฮะโอเคเอาไปใส่ฮะ
ถุงเท้าไม่ใช่หรือท่าน
ก็เออไง เอ้ยก็ไงครับ
บอกง่ายครับใช่
คนดูบอกให้พูดสุภาพหน่อยอะไรเงี้ย
คนดูบอก มึงพูดที่อะไรกันเนี่ย เฮ้ย creeper ไอ้เหี้ย
ครับ
creeper มันได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยคลาสสิก creeper มันโหดด้วย มันบึ้มบ้านเรานะ
โหดละ กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ
โอ้โห คลาสสิกเข้าบ้าน
ไม่เข้าเว้ย
คลาสสิก
ไม่เข้า
มา creeper มา
ขี้เกียจเข้า เดี๋ยวค่อยเข้าแป๊บ
อี เอ้ย
มายัง อยู่ไหนละ
เอ้ยมันอยู่ข้างล่างคลาสสิกจะมาคลาสสิกจะมาโอเค
creeper <laughs> มันระเบิดนี่คือแบบฮากันเลยทีเดียวนะ
เออผมไม่เครียดหรอกเพราะคลาสสิกเป็นคนสร้าง
เดี๋ยว โอเค โอเค โอเค
คลาสสิกอะย่ามฟาร์มทำไมครับ
ฮะ
คลาสสิกย่ามฟาร์ม
อะไรฟาร์มฟาร์ม
คลาสสิกย่ำฟาร์ม
ขอโทษนะ
ไม่ให้อภัยอะ เอาขุดทำไมเราคลาสสิก
ใจเย็นใจเย็น กดผิด กดผิด
กดผิดที่ไหนเราเห็นขุดตั้งแถบ
<laughs> โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เออ โอเคเอา
กดผิดบ้านแล้วอะ
<laughs> ซอมบี้เขาได้ไหมอย่างเงี้ยดูดิ
โอ้เข้าได้สิ เอ้ยเข้าได้เข้าได้ถูกแล้วเข้าได้
โอ้โทษโทษโอ้ย โทษ จะมา จะขุดเนี่ย โอเค
นี่มันต้องวางอย่างนี้
อ่า
ไปเดี๋ยวไปขุดเหมืองแล้วนี่ครับอันนี้คือการขุดอย่างเทพฮะ
ไหนไหน โห ทิ้
ต้องเจอ
งไฟไปหนึ่งดอก อือหือ
ขอบคุณ ขอบคุณนะ
เฮ้ยทำไมขุดไวยังวะ
เฮ้ยเจอเหล็ก
เฮ้ยทำไมขุดไวยังวะ
ก็ที่ขุดหินไง ไวอ่ะ
เออ
โอ้ไม่น่าไหวก็ปกติอ่ะที่ขุดหิน ที่ขุดเหล็กผมไม่กล้าใช้
กำ
เพราะตอนนี้ผมมีเหล็ก
มีเหล็ก
คลาสสิกทำฟาร์มเลยคลาสสิกทำฟาร์มเลยไปขุดตามหญ้ามันจะได้เมล็ดมา
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
นี่ผมว่า part นี้แบ่งกันไหม
แบ่งอะไรจ้ะ
ตัด part ก่อน
เนี่ยเออตัด
มันลางสัง
<laughs> ลืมตัด part เลย
มันลางสังหรณ์มาครึ่งชั่วโมงแล้ว
จริงเหรอโอเค ก็วันนี้นะเราจะมาดูอ้าว
โอเคสถานีก็ขอจบคลิป